สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ ดีสวยๆ หน่อยแล้วสวย สวัสดีครับ แม่ๆ เอฟซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านครับผม ชาย อ๋อ ชายเจอหญ้าสวยแล้วครับผม ชายเจอหญ้าสวยแล้ว เอา เอาเลย เจอหญ้างามๆ ก็กินได้ไหมยัง เจอหญ้างามอะ มีแต่ย่างกับย่าง ทีมงานของเราช่วงบ่ายก็พร้อมแล้ว ถุงทองก็ไม่พร้อมเท่าไหร่ กินหญ้าอยู่ ถุงทองบ่พร้อม บ่ได้กินหญ้าอยู่ ทีมงานของเราจักรยานเตรียมถ่าแล้วพุ่น จักรยานปองลองแปงแลง มีหยังขายแน่นั่น มีหยังขายแน่นั่น ขุนเพชร ดูดู ขุนเพชรได้หยังแน่นั่น อิหยังนี่ โชว์แน่นี่ ได้ไส้ตัวนี้ นี่ ระฆังช้างมงคล โชว์นะเบิ่งนี่มันดังยังไง ขุนเพชรโชว์ดู ยกขึ้นดู โชว์เอฟซีดู โชว์ดู ดังดีไหม <laughs> ดังดีไหม ดู โชว์ดูด้วย โชว์เอฟซีแน่ เผื่อเอฟซีเขาเพิ่นได้สั่ง เพิ่นสั่งทีละพันอันมายากเลย ยกสูงๆ เบิ่ง แหม ดังดีวะนี่ ใช้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งนี่ เผื่อเอฟซี ไอ้ เพิ่นสั่งทีละพันอัน เออ ระฆังดังก้องกังวาน เออ ระฆังขุนเพชร นู่น สำหรับยายอยู่นู่น นู่น ยาย พร้อมแล้วถอย ถุงทองสิไปอย่างเดียว สิไปอย่างเดียวเลย กินก่อน ยืนในท้ายคลิปแน่ ถุงทองเลย ฟ้าวแต่อยากไปกินแต่ข้าวเหนียวอยู่ในบ้าน อยากไปกินกล้วย อยากไปกินข้าวเหนียวแต่ในบ้าน ถ้าก่อนถ่ายคลิปแน่เป็นหยัง โอ้ยเนาะ โชว์พี่เพชรอยู่ พี่เพชรเขาขายของพุ่น พุ่น พุ่น ระฆังเราดังกิ้งลิงกิ้งลิง พุ่น พุ่น ยายวิกะตักป๊อก จักสิขายของ จักสิเคลียร์โทรศัพท์พุ่น ปั๊ดปั๊ดปั๊ดอยู่เนาะ ถุงทอง ถุงทองกินหญ้าก่อน เด็กวัดนี่ อาบน้ำแล้วก็กินหญ้าก่อนจักพัก สิคุ้มเขาไปกินแต่ข้าวเหนียวในบ้าน มันงามงามอ่ะ ทีมงานเขาก็พร้อมแล้วพุ่น ทีมงานเขาก็เตรียมตัวถ่าพุ่น ไปแล้ว ขี่จักรยานต้องน้อยต้องน้อยไปแล้วพุ่น ขี่จักรยานต้องน้อยต้องน้อยไปแล้ว ถุงทองก็เห็นหมู่ไปบ่ได้ได้พุ่น พุ่น สิตามแต่หมู่อย่างเดียวเลย ฮ้าว อย่าฟ้าวไปยังมาเนาะ กินหญ้าให้อิ่มก่อนเป็นหยัง เห็นหมู่ไปบ่ได้เลย อยากแต่สิไปได้ถุงทองน่ะ กินหญ้าให้อิ่มก่อน เออ กินหญ้าหลายๆ ก่อนเด้อ ไปละ ไปละ ฮ้าว ถุงทองหน่อย มีแต่สิไปก็ไป มีแต่สิไปก็ไปเลยถุงทองน้อย หญ้ามีให้กินบ่อยากกินเลย สิไปถ่า เห็นทีมงานไปแล้วก็สิไปอย่างเดียว เออ อัดเยอะ เออ ตีหญ้าปั๊บปั๊บปั๊บ ส่ำช้างใหญ่วะ ตีหญ้าเป็นส่ำช้างใหญ่วะถุงทอง ถอย ถอยดิเนาะ ไปไสเลย สิมีแต่เดินหน้าก็เดินหน้าอยู่ไหน อยากไปกินแต่ข้าวเหนียวนำบ้าน ฟ้าวไปตามกินแต่ข้าวเหนียว ถุงทองน้อย ไปแล้วพุ้น ต้องแนว ต้องแนวไปแล้วพุ้น ไปแล้ว ป้องแนว ป้องแนวไปแล้วพุ้น ยังหายังถอย ลงขี้ตมมันถอย มา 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 เป็นไป เออ กินยา ฟ้าวจะไป เข้าไปในบ้านเบน ถ่ายผู้เดียวบ่มีคนจับกล้องให้ มันก็เลยยาก ฮาว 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 มาละมา มาละมา มา ไปลงแต่ขี้ตม ใส่เข้าไป ไปออกก่อนเลย ออกก่อนเลย เอา พุ้น หญ้าก็มี นาขนาดบ่อยาก พุ้น ทีมงานเขาพร้อมหมดแล้ว พุ้น ทีมงานพร้อมแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ เฮ้า พุ้น พุ้น ไปก่อนละพุ้น เฮ้า เฮ้า บ่ท่ากันเลย เตรียมตัวออกเดินทางได้แล้วพุ้น เฮ้า เฮ้าละ เฮ้า มาก่อนนี่ สิออกเดินทางอย่างเดียวเลย มา มาพี่มา ไปฟังหยังนิดหน่อย เว้ากันอยู่พุ้น เฮา มา เฮานิ่ง สต็อป สวัสดีครับ มา เสียงหล่อๆ ได้ไหม มีแต่สิย่างกับย่าง ย่างเต็มใดเต็มหนึ่งก็บ่กิน จอดฮ่มได้ไหม เออ แอคชั่นหล่อๆ แล้ว สมมุติ ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย เออ ยิ้มมานะ เออ เออ ยิ้ม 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 ยิ้มหล่อๆ นะ เอาหล่อๆ แล้ว หล่อๆ สูง สูง แอคชั่นสวย เออ สร้างผู้ใดหล่อแท้วะ ฮะ แม่นถือคือเนาะ ถุงทอง เบิ่งแววตาเพิ่น ฮะ สิไปแต่ก็ไป มาล่ะมา จักเพิ่นสิไปไส เฮ้า เฮ้า มาละมา ฝากแม่ๆ นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม <coughs> ช่องพลายถุงทองของเราครับ แม่ๆ เอฟซี และแฟนคลับที่รักทุกท่าน โอ้ย บ่อยู่แล้ว ถุงอยู่ บ่อยู่แล้ว ไป ไปก็ไปซั่น ไปก็ไป อันบ่อยู่แล้วพุ้น พุ้น สิไปไสแล้วพุ้น ออกก่อนหมู่เลยพุ้น พุ้น พุ้น ออกก่อนหมู่เลย ไปแล้ว ไปแล้ว บ่อยู่แล้ว ถุงทอง อยากไปในบ้านแล้ว พุ้น อยากไปในบ้านแล้ว อยากไปกินข้าวเหนียวในบ้านแล้ว เฮ้อ ไป พุ้นไป เฮ้อ สวัสดีครับ ก็แล้ว สวัสดีครับ มา เฮ้ย ครับ สวยๆ สวยๆ นะครับผม